ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าวิมลรัตน์ Official นะคะ ยังไงก็ขอทักทายเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้เรามาทักทายในวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 นะคะ เป็นเช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คนที่น่ารักคนนี้เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องวิมลรัตน์ Official ด้วยนะคะ มีคลิปอะไรใหม่ๆ หรือยังไงก็ค่อยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
1:20 นาทีบันทึกปุ่ม